ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องของไปสู่กุศลครับผมมื้อนี้ชัยนี่ก็สิมาบอกวิธีใส่ข้อความพาดหัวไอ้คลิปเฮาจั่งใดจั่งสิบ่ผิดกฎเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าซุมื้อนี้เพิ่นมีกฎออกมาใหม่ใส่ข้อความ <coughs> พาดหัวจนจบคลิปแล้วมันผิดกฎเพิ่นอ่าอันนี้ก็จะมาสอนมาบอกวิธีการเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปชมกันเลยครับผมว้าผมพี่น้องอันดับแรกเราเข้ามาหน้าเพจหรือว่าหน้าเฟซเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนขึ้นไปจักหน่อย เห็นคำว่าคลิปเรียว แล้วก็กดเข้าไปปั๊บ ปัจจุบันนี้เราก็ไปหาเลือกคลิปว่าเราสิใส่เราจะเอาคลิปใดลงเนาะพี่น้องเนาะกดเข้าไปปึ๊บอืมอันดับแรกขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะพี่น้องเนาะ มันมีเสียงมารบกวนปึ๊บ บัดทีนี้เราเห็นคำว่าข้อความบ่พี่น้องเดี๋ยวเราสิใส่ข้อความพาดหัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ากดคำว่าข้อความเข้าไปปั๊บ แล้วเราก็พิมพ์ <coughs> ชื่อพาดหัวออกไปว่าสิใส่ชื่อว่าจั่งใด อันนี้ผมสิใส่ว่าเดินบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอืมประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วคราวนี้ถ้าเราสิใส่อ่าพื้นหลังของข้อความเราก็กดหม้องนี้เนาะพี่น้องหม้อง เอ เอ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นพื้นหลังทึบ หลังบ่ทึบพี่น้อง อันมันจางนิดนึง แล้วตัวนี้ก็บ่ใส่เลย มันสิมีอยู่สามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเลือกเอาว่าสิใส่แบบใด นี่แบบทึบ แบบจาง แบบบ่ใส่ ส่วนมากก็สิใส่แบบทึบกันครับผม มันก็สิเห็นข้อความชัดเจนสะดุดตาท่านผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วข้างๆกันมานี่ก็สิเป็นสีเด้อพี่น้อง เป็นสีของพื้นหลัง เราเลือกเอาว่าเราสิใส่สีใดพี่น้อง นี่มักสีใดก็เลือกเอา อันนี้ผมมัก ผมสมมุติว่าผมอยากใส่สีชมพูเนาะ ผมก็ใส่สีชมพู เออ แล้วปั๊บเรากดเรียบร้อย บัดนี้เราก็จัดหาหม้องจัดวางข้อความเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิไว้บนล่างกลางหรือหม้องใด สมมุติว่าอันนี้ผมก็จะไว้ส่วนมากไว้เทิงหัวแหล้วพี่น้องนี่ อ่าโอเค พอได้หม้องวางแล้วปึ๊บเราก็แตะเข้าไปหม้องข้อความเราคือเก่าปึ๊บ สิเห็นรูปนาฬิกาเลยพี่น้องเนาะ นี่รูปนาฬิกานี่ กดเข้าไปปึ๊บ อ่า แล้วมันก็สิมีไอ้ตัวสีเหลืองๆม่วงๆนี่เป็นแถบอยู่นี่ อันนี้จะเป็นแถบข้อความของเราเห็นบ่ครับพี่น้อง มันจะมาฮอดจนสุดข้อความเราเลย คือข้อความพาดหัวของเรานี่ มันก็สิมา มาจนสุดคลิปของเราน่ะ ถ้าเราบ่อยากให้มันมาจบพร้อมคลิปเรา เรากดหม้องนี้พี่น้องปึ๊บ เลื่อนกลับมาทางซ้ายเรานี่ <coughs> เราสิเอาประมาณจักวิจักวิก็เลือกเอาพี่น้อง สมมุติว่า อ่า ผมสิเอาไว้ประมาณจักเก้าวิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ถ้าเราได้แล้วปึ๊บ เราก็ลองกดเล่นเบิ่งปึ๊บ นี่ว่าข้อความมันจะหายไปหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สี่วิห้าวิหกวิเจ็ดวิแปดวิปึ๊บอ่าหายไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่มันหายไปแล้วส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้าเราโอเคแล้วบ่เฮ็ดหยังต่อแล้วปึ๊บ เฮาก็ กดคำว่าเรียบร้อยพี่น้องปึ๊บนี่อ่าเบิ่งเบิ่งเป็นจั่งใด อืมได้บ่มันถูกบ่นะพี่น้องปึ๊บน่ะข้อความมันหายไปแล้วพี่น้องบ่ชัดเจนพี่น้องชัดเจนอ่าโอเคแล้ว ที่นี่เฮาแล้วแล้วเฮากดคำว่าถัดไป กดถัดไปแล้วเฮาก็ใส่ชื่อ คลิปของเฮาใส่ให้ธงแฮชแท็กหยังก็ว่ากันไปพี่น้องแล้วเฮาก็กดคำว่าแชร์ ส่ำนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นของการทำคลิปแล้วพี่น้อง คือ อันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะ เฮาแชร์ไปแล้วเรียบร้อย แสดงว่า มันนี่ มันหายไปแล้ว ก็ฝากขอบคุณ พี่น้องที่รับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์แก่ อ่าครีเอเตอร์คนใหม่ใหม่ๆนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ